ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะสอนใจนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแก่นแท้ของคำสอนพระพุทธองค์ อีกชุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือ ไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามประการของสรรพสิ่ง ที่จะช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริงของโลกและชีวิต เพื่อให้เราสามารถปล่อยวางและใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุข ประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตาสามคำนี้มีความหมายลึกซึ้งและเกี่ยวโยงกับชีวิตของเราทุกคนอย่างไร เรามาหาคำตอบไปด้วยกันครับ ไตรลักษณ์ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงชีวิต ลองหลับตาแล้วนึกถึงเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ในวัยเด็กจนถึงปัจจุบัน เราจะพบว่าชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งเลยสักวินาทีเดียว นี่แหละคือความจริงข้อแรก อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงที่หรือยั่งยืนตลอดไป ร่างกายเราที่เคยแข็งแรงก็ย่อมมีวันเจ็บป่วยและแก่ชราลงไปตามกาลเวลา ความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความสุขที่เราเคยมีในวันวานก็จางหายไป ความทุกข์ที่เราเคยเจออย่างหนักหนา สักวันก็ผ่านไป ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังเราไม่สามารถรั้งสิ่งใดไว้ได้เลย และเราก็ไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงได้
ในเรื่องของอนิจจัง ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ จากทารกที่ไร้เดียงสา เติบโตเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และเข้าสู่วัยชราในที่สุด ไม่ว่าเราจะดูแลร่างกายดีแค่ไหน ความแข็งแรงและรูปลักษณ์ก็ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ผมที่เคยดกดำก็เริ่มมีสีขาวแซม ผิวที่เคยเต่งตึงก็เริ่มเหี่ยวย่น การเคลื่อนไหวที่ไม่เคยมีข้อจำกัดก็เริ่มช้าลง การยอมรับว่าร่างกายเราไม่เที่ยง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องท้อแท้หรือสิ้นหวังครับ แต่ช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบันมากขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และดูแลร่างกายให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าวันเวลาที่เหลืออยู่จะยาวนานแค่ไหน การเข้าใจอนิจจังจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่และมีความสุขครับ การเข้าใจหลักอนิจจังในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราอาจรู้สึกมีความสุข สนุกสนาน หรือมีความรักอย่างท่วมท้น แต่ในอีกไม่กี่ชั่วโมง หรือวันถัดมา ความรู้สึกเหล่านั้นก็อาจจะจางหายไป กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆ หรือแม้กระทั่งความเศร้า ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นเพียงชั่วคราว ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป และความทุกข์ก็เช่นกัน การที่เรายึดติดกับความสุข หรือหวังให้มันอยู่กับเราตลอดไป จะทำให้เราเป็นทุกข์เมื่อมันหายไป ในทางกลับกัน การที่เราจมอยู่กับความเศร้า ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เพราะความเศร้าก็เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ก็ผ่านไปเช่นกัน การตระหนักถึงอนิจจังของอารมณ์ ช่วยให้เราไม่หลงระเริงเมื่อมีความสุข และไม่จมดิ่งเมื่อมีความทุกข์ เราสามารถเฝ้ามองอารมณ์ที่เกิดขึ้นและผ่านไปได้อย่างมีสติ เหมือนกับการมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า การเข้าใจความไม่เที่ยงนี้จึงช่วยให้จิตใจของเรามั่นคงและสงบมากขึ้นครับ เรื่องอนิจจังของสิ่งของรอบตัว ก็เป็นอีกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนครับ รถยนต์ เสื้อผ้า เรามักจะรู้สึกดีใจและภูมิใจเมื่อได้สิ่งของใหม่ๆมา ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันใหม่ล่าสุด โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ หรือเสื้อผ้าสวยๆที่เพิ่งซื้อมา แต่ไม่นานนัก สิ่งเหล่านั้นก็เริ่มเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา รถยนต์ที่เคยเงาวับ ก็เริ่มมีรอยขีดข่วน เครื่องยนต์ก็มีปัญหา เสื้อผ้าที่เคยสีสดใสก็ซีดจางไปตามการซัก และสิ่งของอื่นๆก็เช่นกัน ทุกอย่างล้วนมีวันหมดอายุการใช้งาน การที่เรายึดติดว่าสิ่งของเหล่านี้จะคงสภาพเดิมตลอดไป จะนำมาซึ่งความผิดหวังและทุกข์ใจเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป การตระหนักถึงอนิจจังของสิ่งของช่วยให้เราไม่ยึดติดกับวัตถุมากจนเกินไปครับ เราเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดในปัจจุบัน แทนที่จะกังวลว่ามันจะเสื่อมสภาพในอนาคต การปล่อยวางจากความยึดติดนี้จะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้ง่ายขึ้น และไม่เป็นทุกข์เมื่อต้องสูญเสียไปครับ ในเรื่องของอนิจจัง ความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และกระทบต่อจิตใจอย่างมากครับ เพื่อนที่เคยสนิทกันมากจนเหมือนเป็นคนในครอบครัว วันหนึ่งก็อาจจะค่อยๆห่างหายไปตามเส้นทางชีวิต หรือคนรักที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกไปได้ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะความสัมพันธ์ก็เหมือนสิ่งอื่นๆในโลกนี้ คือไม่เที่ยง ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป การยึดมั่นว่าความสัมพันธ์จะไม่มีวันเปลี่ยนไป จะนำมาซึ่งความทุกข์แสนสาหัส เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป การยอมรับว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุด จะช่วยให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณค่า และเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดจีรัง
การเข้าใจอนิจจังของความสัมพันธ์ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่รักใคร หรือใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวครับ แต่เป็นการช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรักและผูกพันอย่างมีสติ รักณปัจจุบันและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การปล่อยวางความยึดติด จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามความเจ็บปวด และใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขมากขึ้นครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยงแล้ว เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อสิ่งต่างๆไม่เที่ยง มันจึงไม่สามารถคงทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป และนี่เองคือที่มาของคำว่า ทุกขัง ทุกข์จากการเปลี่ยนแปลง เราเคยมีความสุขกับสิ่งที่เรามี แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือหายไป เราก็เป็นทุกข์ เช่นเมื่อสุขภาพของเราทรุดโทรมลง หรือเมื่อความสัมพันธ์ที่เราหวงแหนต้องสิ้นสุดลง ทุกข์นี้เกิดจากความที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันคงที่ ทุกข์จากความขัดแย้ง จิตใจของเรามักจะมีความต้องการที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงของโลก เราอยากให้ทุกสิ่งเป็นไปตามใจเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป ความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ยิ่งเรายึดมั่นในความต้องการมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ทุกข์จากการที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราที่ต้องแก่ เจ็บ และตายไป หรือสิ่งของที่ต้องเสื่อมสลายไป การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ จึงเป็นที่มาของความทุกข์ครับ การที่เราเข้าใจทุกขังไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความเศร้านะครับ แต่หมายถึงการที่เรายอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป และเมื่อเรายอมรับได้ เราจะสามารถปล่อยวางจากความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติและสงบมากขึ้นครับ เรื่องทุกข์จากการเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่ใกล้ตัวเรามากครับ เราทุกคนล้วนเคยเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่จางหายไป ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง หรือการสูญเสียสิ่งที่เรารัก ลองนึกถึงวันที่เรามีความสุขกับการมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป สุขภาพเริ่มทรุดโทรมลง เราก็เริ่มรู้สึกเป็นทุกข์ เพราะเรายึดติดกับสภาพเดิมที่เคยเป็น หรือในความสัมพันธ์ที่เราหวงแหน เราอยากให้มันคงอยู่ตลอดไป แต่เมื่อมันถึงคราวต้องสิ้นสุดลง เราก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เพราะความที่เรายึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันเที่ยงแท้ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจะสามารถปล่อยวางจากความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุขอย่างแท้จริงในจิตใจครับ เรื่องทุกข์จากความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราอยู่ตลอดเวลาครับ เราทุกคนมีความปรารถนาที่อยากให้โลกนี้เป็นไปในแบบที่เราต้องการ เราอยากให้ทุกคนรักเรา อยากให้งานของเราประสบความสำเร็จ อยากให้รถไม่ติด อยากให้ฝนไม่ตกในวันที่เราต้องเดินทาง แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลกไม่ได้เป็นไปตามที่เราปรารถนาเสมอไปครับ เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ความขัดแย้งในใจก็เกิดขึ้น ความอยากได้แต่ไม่ได้ ความอยากให้เป็นแต่ไม่เป็น ความขัดแย้งระหว่างความจริงกับความต้องการของเรานี่เองที่เป็นต้นตอของความทุกข์ครับ ยิ่งเรายึดมั่นในความต้องการมากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น การเข้าใจความจริงในข้อนี้ช่วยให้เราเริ่มปล่อยวางจากความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลครับ เราสามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับความเป็นไปของโลก และปรับใจให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แทนที่จะพยายามควบคุมทุกอย่าง การยอมรับความจริงจะช่วยลดความขัดแย้งในใจ และนำมาซึ่งความสงบสุขอย่างแท้จริงครับ ทุกข้อนี้เป็นแก่นของทุกขังเลยครับ เพราะทุกสิ่งในโลกไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป ไม่ว่าเราจะพยายามรักษามันไว้แค่ไหนก็ตาม ลองดูตัวอย่างใกล้ตัวอย่างร่างกายของเราครับ เราทุกคนอยากให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่แก่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ร่างกายของเราก็เริ่มเสื่อมลงทุกวัน การที่เราฝืนพยายามจะให้ร่างกายเป็นไปตามที่เราต้องการอย่างสมบูรณ์แบบ จึงเป็นที่มาของความทุกข์ เมื่อร่างกายเริ่มไม่เป็นไปตามใจเราก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วครับ หรือแม้แต่สิ่งของที่เราซื้อมาด้วยความรักและภูมิใจ มันก็มีอายุขัยของมันเอง วันหนึ่งก็ต้องเก่า ทรุดโทรม หรือพังไปในที่สุด การที่เรายึดติดว่ามันต้องอยู่กับเราตลอดไป ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อต้องสูญเสียมันไปในที่สุด การยอมรับว่าทุกสิ่งไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิมได้ จะช่วยให้เราปล่อยวางและไม่ยึดติดครับ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และสิ่งที่เรามีอย่างมีคุณค่า เพราะเราเข้าใจดีว่าไม่มีสิ่งใดจีรัง และจะอยู่กับเราตลอดไปครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง และทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้แล้ว เราจะเห็นว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถคงทนอยู่ได้ตลอดไป สิ่งเหล่านี้จึงไม่สามารถเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้ เพราะถ้ามันเป็นตัวเราจริงๆ เราก็ต้องสามารถควบคุมมันได้ใช่ไหมครับ อนัตตาในร่างกาย เราอยากให้ร่างกายไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย แต่เราไม่สามารถบังคับได้ ร่างกายเป็นเพียงการรวมกันของธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจึงไม่สามารถบอกได้ว่า ร่างกายนี้คือตัวฉันอย่างแท้จริง อนัตตาในความรู้สึก เราไม่สามารถบังคับให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลาได้ หรือบังคับให้ความเศร้าหายไปได้ทันที ความรู้สึกต่างๆ เกิดขึ้นและดับไปเองตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด อนัตตาในความคิดก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นเอง ดับไปเอง ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ เราไม่สามารถบังคับให้เราคิดเรื่องที่เราอยากคิดได้ตลอดเวลา และไม่คิดเรื่องที่เราไม่อยากคิดได้เลย
เมื่อเราปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนลง เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ไม่ต้องแบกรับภาระที่หนักอึงจากความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง และพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในที่สุดครับ ความเข้าใจเรื่องอนัตตาในร่างกายเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากครับ เราทุกคนมีความปรารถนาพื้นฐานที่อยากให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่แก่ และมีชีวิตอยู่ตลอดไป เราทุ่มเทดูแลร่างกายอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถบังคับให้ร่างกายเป็นไปตามที่เราต้องการได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าสิ่งนี้คือตัวเรา เราต้องควบคุมมันได้สิครับ ลองคิดดูว่าเราไม่สามารถห้ามผมงอกได้ ไม่สามารถหยุดริ้วรอยบนใบหน้าได้ และไม่สามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้มาเยือนได้เลย ถ้าหากร่างกายนี้คือตัวตนของเราอย่างแท้จริง ทำไมเราถึงไม่สามารถควบคุมมันได้ตามใจปรารถนา ร่างกายเป็นเพียงการรวมตัวชั่วคราว ในทางพุทธศาสนา ร่างกายเป็นเพียงการรวมกันของธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เข้ามาประชุมกันชั่วคราว เมื่อหมดเหตุปัจจัยที่ทำให้รวมตัวกันแล้ว มันก็จะแตกสลายกลับคืนสู่สภาพเดิม ไม่ว่าจะเป็นดินที่เราเคยเดิน น้ำที่เราเคยดื่ม หรืออากาศที่เราเคยหายใจ ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ การตระหนักถึงอนัตตาของร่างกายไม่ได้หมายความว่าเราต้องละเลยการดูแลตัวเองครับ แต่ช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริงว่า ร่างกายเป็นเพียงสิ่งที่เรายืมมาใช้ชั่วคราว การยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายนี้คือตัวตนของเราอย่างถาวร จะนำมาซึ่งความทุกข์แสนสาหัส เมื่อมันต้องเสื่อมสลายหรือเจ็บป่วย การปล่อยวางจากความยึดติดนี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับร่างกายอย่างมีสติ และไม่เป็นทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครับ ความเข้าใจเรื่องอนัตตาในความรู้สึกและอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ เพราะเรามักจะคิดว่าความรู้สึกของเราคือตัวตนของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ ความรู้สึกและอารมณ์เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปเอง ตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นเจ้าของหรือสามารถควบคุมได้ทั้งหมด ลองคิดดูสิครับว่าเราไม่สามารถสั่งให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลาได้ หรือสั่งให้ความเศร้าหายไปทันทีเมื่อเราไม่ต้องการ บางครั้งเราอาจจะอยากมีความสุข แต่ความเศร้าก็เข้ามาแทรกซึมในใจ หรือในทางกลับกัน บางครั้งที่เราไม่อยากมีความทุกข์เลย แต่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ การที่ความรู้สึกเหล่านี้ไม่สามารถควบคุมได้ แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราครับ มันเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยต่างๆ เหมือนกับลมที่พัดเข้ามาแล้วก็พัดผ่านไป
การยึดมั่นว่าความรู้สึกเหล่านี้คือตัวเราอย่างถาวรจะนำมาซึ่งความทุกข์แสนสาหัส เมื่อมันต้องเสื่อมสลายหรือเจ็บป่วย การปล่อยวางจากความยึดติดนี้จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกได้อย่างมีสติ และไม่เป็นทุกข์เมื่อต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครับ ในส่วนของอนัตตาในความคิดเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ เรามักจะคิดว่าความคิดคือตัวตนของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความคิดก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปเองเช่นกัน ลองสังเกตดูนะครับว่า เราไม่สามารถบังคับให้ตัวเองคิดแต่เรื่องดีๆ ได้ตลอดเวลา หรือห้ามตัวเองไม่ให้คิดถึงเรื่องที่เราไม่อยากคิดได้เลย บางครั้งความคิดก็ผุดขึ้นมาในหัวของเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เหมือนกับฟองอากาศที่ลอยขึ้นมาจากก้นบ่อ และเมื่อถึงผิวน้ำมันก็แตกสลายไป การที่ความคิดของเราไม่สามารถควบคุมได้ แสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราครับ มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยต่างๆ การยึดติดกับความคิดว่า ฉันคือความคิดนี้ หรือความคิดนี้คือฉัน จึงเป็นต้นเหตุของความทุกข์ เมื่อเราคิดเรื่องที่ไม่ดี เราก็เป็นทุกข์ เพราะเราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ดี การเข้าใจอนัตตาของความคิดช่วยให้เรามองความคิดได้อย่างเป็นกลางครับ เราจะสามารถเฝ้าดูความคิดที่เกิดขึ้นและผ่านไป โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือยึดติดกับมัน เมื่อเราไม่ยึดติดกับความคิด เราก็จะสามารถเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากความคิด และพบกับความสงบในจิตใจครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องไตรลักษณ์ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ การทำความเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตา จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติมากขึ้น และพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเสมอ เพราะเมื่อเราเข้าใจความจริง เราก็จะปล่อยวางได้ครับ ขอให้ทุกท่านนำคำสอนนี้ไปเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตนะครับ ขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่เข้มแข็ง และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ